สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆขาวันนี้ก็มารีวิวคลิปยาวให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะกับคันด้านหน้านี่เลยค่ะ Honda Accord นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะคะพี่ๆขาใครที่กำลังตามหาอยู่นะ รุ่นนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะพี่ๆค่ะคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะใครที่ชอบความบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมๆนะคะรถสวยคุณภาพเกรด เอ นะคะรับประกัน warranty ในส่วนของโครงสร้างค่ะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะตัดต่อดัดแปลงสมซากนะคะก็ไม่มีค่ะพี่ๆค่ะมั่นใจได้เลยนะคะผ่านการตรวจรถแล้วจากบริษัททิเชอร์บริษัทมาตรฐานจากประเทศเยอรมนีตรวจให้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยด้วยกันหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสามารถยกหูหาน้องบีนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะบอกเลยว่ามาจาก YouTube น้องบีนนะคะพี่ๆคะรับโปรโมชั่นดีๆไปเลยนะจ๊ะอ่ะมาดูในส่วนของ detail ตัวรถกันหน่อยดีกว่านะคะ ในส่วนของสาวกดีกว่าดีกว่าเรียกว่าสาวก Honda นะ Accord เป็นอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งรุ่นนะที่บอกเลยว่าดีไซน์ทรวดทรงเขาเนี่ยสวยมากนะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะโฉมหน้าแบบใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะดวงไฟด้านหน้าค่ะพี่ๆค่ะได้เป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะส่องสว่างชัดตาแตกแน่นอนนะคะพี่ๆอ่ะ นี่เลยนะคะกระจังด้านหน้านะคะจะตกแต่งคล้ายๆรังผึ้งหน่อยๆนะคะช่องระบายลมด้านล่างนะคะรอยแตกรอยร้าวไม่มีเลยค่ะพี่ๆค่ะมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมสัญลักษณ์ Honda มีมาให้เรียบร้อยในส่วนของบอดี้ก็เป็นสีดำของแท้ของเดิมโรงงานนะคะพี่ขาสีเสมอกันทั้งคันเลยนะคะอ่าดูในส่วนของยางกันบ้างดีกว่าค่ะพี่ขาคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะร่องลึกดอกชาร์จมาพร้อมกับล้อแม็กสีเทานะคะพี่ขาหน้าเงาร่องเทานะคะของแท้ แม็กเดิมของ Honda เลยนะคะคันนี้จะเปลี่ยนให้เป็นยางดันลอปเนาะเปลี่ยนให้แล้วทั้งสี่เส้นเรียบร้อยค่ะอ่ะ ดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อนะคะคันนี้มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะสีดำสีเดียวกับตัวรถตัดสลับสีดำด้านมีไฟเลี้ยวในตัวให้อีกด้วยนะคะมือจับคันนี้จะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับระบบ smart keyless นะพี่ๆนะสามารถปลดล็อกได้เราไม่ต้องใช้กุญแจแค่มีกุญแจอยู่กับตัวนะคะสอดมือเข้าไปก็คือปลดล็อกได้เลยนะพี่ๆนะในส่วนของกระจกนะคะแท้เดิมนะคะสัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะ อ่ะ ดูในส่วนของ อาร์คกันหน่อย นะคันนี้นะคะขอบยางสภาพยังสวยๆนะต้องบอกก่อนนะคะพี่ๆขาคันนี้รถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปาเลยนะคะนี่จะเป็นสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะให้ดูก่อนได้พี่รูปอาร์คไปนี่ไม่มีรอยสีติดมาเลยนะคะของแท้ของเดิมปั๊มจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆขา ไม่ได้เอามาปั๊มเองแต่อย่างใดนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะพี่ๆอ่ะดูในส่วนของแผงประตูนะคะดีไซน์สีดำตัดสลับลายไม้ตัดสลับสีเบจอีกทีหนึ่งนะคะวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์ ในส่วนของกระจกจะปรับออโต้ทั้งสองฝั่งนะกระจกคู่หน้านะคะ ปรับออโต้เลยจ้ะพี่ๆจ๋าที่ล็อกนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบเซ็ตเบาะเนาะพี่ๆเนาะ นะคะเขาก็จะเซ็ตเบาะให้โดยอัตโนมัติเลยจะมีหนึ่ง step แล้วก็สอง step นะคะ แล้วแต่เลือกได้หรือถ้าพี่ๆนะคะต้องการที่จะ เอ่อ เรียกว่าปรับเบาะเองปรับได้ไหมได้นะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเบาะ ปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะนี่อ่ะ นะคะได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะก็สามารถที่จะปรับเบาะเองได้เลยนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของปุ่มนะคะคันนี้ได้ในส่วนของปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นปุ่มควบคุมการทรงตัวเนาะนะคะอ่ะดูในส่วนของพวงมาลัยพวงมาลัยจะได้พวงมาลัยแบบสามก้านนะคะหุ้มหนังอย่างดีเลย multifunction มีมาให้นะคะเต็มระบบเลยก็ว่าได้รับสายวางสายเปิด speakerphone นะคะเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะคะ cruise control มีมาให้เรียบร้อย Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เอส ไอ เอส Airbag ก็มีมาให้ไม่พลาดค่ะพี่พี่เลขไมล์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเป็นรถปลดระวางนั่นเองค่ะพี่ขา ในส่วนของรถปลดระวางเนี่ยเรามั่นใจได้อย่างหนึ่งนะพี่เนาะว่ารถอ่ะจะทำการคือเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะคะตรวจเช็คระยะอยู่ตลอดนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตลอดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ว่าเออเรามั่นใจได้ถ้าเราซื้อเป็นรถปลดระวางเนาะ อ่ะมาดูในส่วนของหน้าจอกันต่อค่ะหน้าจอแบบ pop up touch screen สวยๆเลยนะคะเชื่อมต่อในส่วนของ Bluetooth ได้นะคะ Apple CarPlay Android Auto หรือจะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี คำนวณระยะทางได้ด้วยอ่ะนี่นะคะยังขับได้อยู่อีก สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตรกับน้ำมันประมาณนี้นะคะการขี่ปัจจุบันนะทริป A นะคะจะเดินทางไปไหนคือเขาเฉลี่ยให้ได้หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฟังก์ชันที่มีเพิ่มมาให้ก็น่าใช้นะพี่ๆนะอ่ะพวงมาลัย นะคะ นี่ ก็ ใช้ได้ปกตินะคะจะมีปุ่มให้นะคะพี่ๆค่ะแล้วก็จะ touch screen ได้ด้วยนะคะรับโทรศัพท์ได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เลยมีองค์มีแอปนะคะเข็มทิศคำนวณตัวลองแอปนาฬิกาอะไรแบบนี้นะคะมีให้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะน่าใช้มากๆอ่ะมาดูในส่วนของแอร์กันต่อดีกว่านะพี่ๆค่ะคันนี้จะแอร์ปรับ นี่แอร์ดูโอนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะนี่สามารถเลือกได้นะคะนี่จะเป็นในส่วนของการปรับความแรงลมนะขอเบาหน่อยนะคะไม่สบายอยู่นี่เห็นไหมอุณหภูมิไม่เท่ากันแยกฝั่งซ้ายขวาอย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของช่องนี้ล่ะ ช่องนี้เป็นอะไรเอ่ย ไม่แน่ใจนะพี่นะไว้เสียบ ยู เอส บี ยู เอส บี นะคะ Power Outlet นะคะ อยู่ในช่องไม่ใช้ก็สามารถปิดได้นะคะ นี่ปุ่ม Econ นะคะ ปุ่มสปอร์ตมีมาให้เรียบร้อยเลยเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกุญแจคันนี้ได้กุญแจสองดอกนะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะพี่คะคอนโทรลด้านหน้าคือดีไซน์เป็นวัสดุ soft touch นะ ดีไซน์สีดำตัดสลับลายไม้ตัดสลับสีเบจอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่มกิมมิคความมีลูกเล่นนะคะ ไฟเพดานใช้งานได้ปกติช่องเก็บวงเก็บแว่นคือมีมาให้นะคะบางดงบางแดดนะคะพี่ขามีให้เรียบร้อยเลยฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะคะ รถยังไม่ได้สปานะพี่ๆนะ รถยังไม่ได้สปานะคะ บอกเลย ช่องเก็บสัมภาระถือว่าให้มาใหญ่อยู่นะจ๊ะเบาะก็เป็นสีเบจนะคะพี่ๆขาระบายลมได้ดีนะพี่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะคะเดี๋ยวตามน้องบีนมาชมกันเลยนะคะ นี่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ ตรงประตูนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยดูในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านหลังกันด้านหลังก็ไม่น้อยหน้านะคะ มีมาให้นี่กระเป๋าจิงโจ้มีให้สองฝั่งเลย กว้างมากนี่นะคะ ดูได้เลยพี่พี่จ๋าเหลือเหลือ นะคะกว้างมากๆนะคะ ยังไม่ถึงเบาะเลยเนี่ย ขนาดพิงสุดแล้วนะ นี่อ่ะ เลนปกตินะคะ นี่ดูเลยว่ากว้างมากๆ นั่งสบายมาก โอ้โถมากพี่จ๋าด้านหลังมีในส่วนของไฟส่องสว่างมาให้สองฝั่งนะคะ สามารถเปิดไฟอ่านหนังสือได้เลยนะครับ นี่แอร์ด้านหลังมีให้นะคะ มาพร้อมกับพรมเรียบร้อย ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ หัวหมอนสามใบมีมาให้ค่ะพี่ๆอ่ะ พนักพิงมือนะคะ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำอีกสองใบนะคะเบาะก็สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้ belt มีให้นะ ที่สำคัญค่ะจะมีในส่วนของช่องนะคะพี่ๆค่ะอันนี้น่าจะต้องไขนะคะไม่น่าจะมีตัวไขของเขาอยู่นะเชื่อมต่อ กับห้องผู้โดยสารด้านหลังได้เลยนะครับ เอส ไอ เอส Airbag เยอะมากนี่มองเห็นไหมไม่รู้ นะคะ ฝั่งซ้ายขวามีให้เรียบร้อยนะคะพี่ๆค่ะ ใครอยากกำลังตามหาอยู่เนาะแปดแสนสองหมื่นเก้าพันนะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ซื้อไปไม่มีผิดหวังค่ะมีตัวพันห้านะคะ แต่เครื่องแรงแน่นอนนะคะ เป็นตัวเทอร์โบค่ะพี่ๆอ่ะดูในส่วนของบั้นท้ายด้านหลังหน่อยนะจ๊ะบั้นท้ายด้านหลังมาพร้อมกับกล้องนะคะ มีกล้องมาให้เช่นเคย นะคะ นี่ช่องเก็บสัมภาระใหญ่มากถุงก๊อฟใส่ไปเลยสองลูกสามใบนะคะสองใบสามใบใส่ไปเลยค่ะ ในส่วนของถุงก๊อฟใส่ได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่สีดำด้วยนะคะ ใครที่ชอบความหรูหรา luxury นะคะแบบ ฉันชอบจังเลยโทนสีดำนะคะแต่ไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลรักษาอ่ะมีหนึ่งจุดนะคะลืมให้ดูไป Honda Lane Watch นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ Honda Lane Watch นั่นเองนะคะกล้องหลังกล้องข้างก็คือมีมาให้เรียบร้อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับเจ้า Honda Accord นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล คันนี้ค่ะพี่ๆคะค่าตัวเบ็ดเสร็จอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน ใครสนใจติดต่อหาน้องบีนได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ รถสวยคุณภาพเกรด A รอพี่ๆมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ออกรถง่ายค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ พี่ๆมีบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้การบริการดีๆแบบนี้สามารถติดต่อหาน้องบีนได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องบีนก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ๆค่ะ คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย